เฮ้ย ทุกคนเข้ารางวัลในนะคะ โอ้โห หมุนสามทีทุกคน
Zombie Apocalypse.
โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง Sugar Channel เนอะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเว็บ Lucky สามหกเก้า ออนไลน์นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นด้านหน้านะคะคร่าวๆเนาะ โอเค ดูกันแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูเกมด้านในกันเลยดีกว่านะคะทุกคน โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในค่าย พี พี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนี้กันเนาะ PIRAAET GOLD นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในเกมกันเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงด้านในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรับ bet กันก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเล่น bet สักประมาณหกร้อยนะคะทุกคน เกมนี้เขาว่าแตกดีมากเลยนะ ใครอยากลองเล่นก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองหมุนกันก่อนนะ โอเค ทีที่สองอ่า ได้มาเก้าร้อยหกสิบนะทุกคน เรามีทุนมาหนึ่งแสนบาทนะคะ โอเค เฮ้ย ทุกคนเข้ารางวัลในนะคะ โอ้โห หมุนสามทีทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยนะคะทุกคน เออ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ กับช่องเราเนาะ เออ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ